ครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาและสมาชิกรัฐสภาที่เคารพนะครับก็ไหนๆเราก็ฟังกันมาถึงเกือบจะวันแล้วนะครับเพราะนั้นก็มีหลายเรื่องไม่ว่าจะเรื่องนายกลาออก หรือยุบสภาหรืออะไรก็แล้วแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับผมก็จะเป็นต้องพูดให้พวกเราเข้าใจว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในทุกเรื่องเนี่ยนะครับพยายามที่จะหาทางแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุดนะครับโดยเร็วที่สุด ผมได้ปรึกษาทางฝ่ายกฎหมายแล้วนะครับศึกษาจากรัฐธรรมนูญแล้วกรณีนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับถ้านายกลาออกคณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ นะครับรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา167ทับวงเล็บ1นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีใหม่จะเข้ารับหน้าที่ จะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่นะครับจากที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ต้องมีมติเสียงกึ่งหนึ่งนะครับซึ่งต้องรวมทั้งสสสวด้วย นะไม่ว่าจะพรรคข้างใดก็ตามรวมกันมาแล้วก็จะไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสวมาร่วมในการ เลือกนายกรัฐมนตรีด้วย กรณียุบสภาพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเหมือนกันสมาชิกสสสิ้นสุดลง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านต้องการหรือไม่ต้องการอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวปฏิบัตินะครับในส่วนแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้ก็ผมก็เรียนไปแล้วมีขั้นตอนอะไรอย่างไรเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านสงสัยต่างๆเดี๋ยวผมจะให้ท่านรองวิษณุได้ชี้แจงเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ